สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิปรื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้หรือเพื่อการศึกษานะครับสำหรับกบยางนะครับเหยื่อปลอมยอดฮิตนะในประเทศไทยหรือว่าจะเป็นเหยื่อประเภทอื่นๆก็ได้นะครับที่น้าหนวดสามารถรีวิวได้น้าหนวดยินดีนะครับ วันนี้อยู่กันกับค่ายนอกกระแสอีกแล้วนะครับจากค่าย FP รัวนะครับโดยนาโป้ง Street Fishing นั่นเองนะครับก็ สำหรับเจ้าตัวนี้มีชื่อว่า Skeleton Frog นั่นเองนะครับ Skeleton Frog นี่ออกเสียงเป็นไงสุดยอดไหมนะครับ สำหรับชุดนี้เนี่ยยังอยู่ในโปรเจกต์สหายฟิชชิ่งนะครับมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะครับเกี่ยวกับเรื่องของอยากให้นะนักตกปลาที่มีผลงานกบยางนะครับแล้วอยากเปิดช่องทางในเรื่องของการทำการตลาดหรือว่าอยากให้น้าหนวดเป็นกระบอกเสียงในเรื่องของการช่วยทำการตลาดมาเลยมาหาน้าหนวดได้นะครับอ่ะ กลับมาที่เจ้า Skeleton Frog นะครับตัวนี้นะครับก่อนอื่นนะครับต้องบอกก่อนว่าน้าโป้งเนี่ยไม่ได้ให้แพ็กเกจน้าหนวดมาแต่น้าโป้งถามน้าหนวดแล้วว่า ตอนนี้ยังไม่มีแพ็กเกจยังไม่เสร็จเนี่ย สามารถรีวิวได้ไหมบอกตรงนี้เลยนะครับข้อมูลทุกอย่างมันเป็นคลิปวิดีโอมันสามารถเพิ่มเติมเข้าไปในคลิปได้ไม่ต้องกลัวนะครับไม่มีแพ็กเกจก็ส่งมานะครับเพราะว่ายังไงเดี๋ยวน้าหนวดต้องถามรายละเอียดอยู่แล้วนะครับอ่ะรายละเอียดติดต่อนะครับบอกไว้เบื้องต้นเลยเดี๋ยวน้าหนวดโชว์ Facebook ให้ดูด้วยนะครับติดต่อไปที่โป้ง Street Fishing นะครับ FP ลัวนั่นเองนะครับตามรูปที่ขึ้นไว้นะครับเบอร์โทรนะโป้งนะครับ065นะครับ306นะครับ7629นั่นเองนะเจ้า Skeleton Frog นะครับยังไงก็บอกรายละเอียดการติดต่อไว้ก่อนส่วนเรื่องของราคาไปถามน้าโป้งเอาเองแล้วกันนะครับอ่ะมาเดี๋ยวมี2ตัวน้าหนวดรีวิวตัวที่น้าหนวดชอบดีกว่าสวยๆก็คือนี่ตัวสีเขียวเหลืองนี่เลยนะครับนี่นะ คือต้องบอกก่อนนะตัวนี้เป็นงาน handmade จากผู้ผลิต 100% ต้องบอกก่อนว่าคำว่า 100% นั่นคือ น้าโป้งเนี่ยทำงานด้วยตัวเองทุกขั้นตอนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแกะโมนนะครับจนไปถึงการประกอบชุดเบ็ดหรือว่าชุบ body ด้วยน้ำยางนะครับทำทุกขั้นตอนด้วยตัวเองอันนี้ทำไมถึงน้าหนวดรู้เพราะว่าเราได้มีการสัมภาษณ์กันก่อนนะครับสัมภาษณ์โดยการแชทนี่แหละนะครับขอข้อมูลเพื่อที่ว่าน้าหนวดเนี่ยจะได้เอามาทำรีวิวให้กบยางหรือว่าผลิตภัณฑ์ของแต่ละค่ายได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะย้ำอีกครั้งว่าชื่อ Skeleton Frog นะครับไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรเหมือนกันนะ <laughs> แต่ Frog เนี่ยรู้ว่าแปลว่ากบนั่นแหละนะครับก็เป็นกบยางไม่รู้ว่าเป็นรุ่นที่เท่าไหร่ของน้าโป้งนะครับแต่ว่าหลังจากที่น้าหนวดออกแคมเปญ มิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาไปนะโป้งก็ติดต่อมานะขอบคุณนะโป้งมากที่ไว้ใจนะหนวดนะครับตัวนี้เป็นกบยางหนังกลับนะครับนี่พื้นฐานนะครับออกแบบมาจากพื้นฐานของทรงหยดน้ำนั่นเองนะครับส่วนใหญ่มันก็มาแบบนี้แหละนะครับเป็นกบยางหนังกลับสัมผัสเนื้อครั้งแรกนี่ถือว่านุ่มนะนุ่มมากๆเลยนะครับการชุบเนี่ยนะโป้งแจ้งมาแล้วไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีเขียวสีดำน้ำยางใสเนี่ยรวมๆแล้วมันคืออยู่ในกลุ่ม6+1นะครับ6+1 รอบนั่นเองนะครับแต่ว่ารู้สึกว่านุ่มเป็นพิเศษนะแล้วก็การแกะโมนของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนี่ถือว่าสวยงามในเรื่องของ น้าหนวดมองแบบนี้ มองในเรื่องของการดีไซน์ในการจินตนาการเขาเรียกว่าสร้างความเป็นตัวของตัวเองด้วยการแกะโมนของตัวเองนะครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับถึงแม้มันจะเป็นแบบคล้ายๆเขาเรียกลวดลายแบบมินิมอลไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายแต่จริงๆแล้วมันน่าค้นหาคำว่า Skeleton Fox กับ ในรายละเอียดของจินตนาการของผู้สร้างโมนเนี่ยนะครับเขามีจินตนาการอะไรที่จะสร้างไอ้เจ้าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมาให้มันเป็นหน้าตาแบบนี้นะอันนี้มันน่าสนใจนะครับมันเป็นงาน handmade ที่ทำด้วยตัวเองทั้งหมดเนี่ยคือน่าสนใจมากถือว่าน่าอุดหนุนมากเลยนะครับ เนื้อยางอย่างที่บอกไปนะครับนุ่มนะครับแล้วก็ความสวยงามน้าหนวดก็มองว่าต้องยกให้เขาเพราะว่าเขาดีไซน์เองอะไรเองทุกอย่างเลยเนาะก็ถือว่านะสวยตามที่ ผู้ออกแบบได้จินตนาการไว้นั่นเองนะครับอันนี้เรื่องของความสวยงามน้าหนวดพยายามย้ำแล้วนะว่าขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับตัวนี้มันก็เป็น เหมือนผลงานศิลปะนะครับด้านใต้ท้องนะครับ มีแกะสลักด้วยว่า FP นะครับจากค่าย FP ลัวนั่นเองนะครับแต่ว่าอาจจะแกะสลักไม่ค่อยลึกสักเท่าไหร่มันก็เลยไม่ค่อยชัดเจนนะครับแต่ถ้าตัวนี้นะด้านใต้ท้องเนี่ยถ้าลงสีเป็นแบบสีเป็นตัวอักษรได้เช่นสีดำหรือสีทองหรืออะไรเงี้ยเพื่อให้เวลามันปลิ้นออกมาจากโมนแล้วมันเห็นความชัดเจนเนี่ยมันก็จะทำให้โลโก้เนี่ยเด่นชัดมากขึ้นอันนี้น้าหนวดแนะนำเท่านั้นนะครับส่วนเนื้อยางอย่างที่บอกไปแล้วนุ่มนะครับตัวนี้นุ่มเลยแต่ว่าคือการกันสวะเนี่ยคือน้าหนวดมองว่าทำได้ดีนะ คือเห็นไหม กาดกันสวะเนี่ยมันซ่อนอยู่ด้านหลัง body ที่เขาได้แกะสลักไว้อะเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวน้าหนวดปิ้นให้ดูก่อนนะนี่แบบนี้ body เขาแกะสลักมาแบบนี้เห็นไหมมันเพื่อป้องกันกาดเขาเรียกเพื่อป้องกันองศาเบ็ดเปิดอยู่แล้วนะครับแต่น้าหนวดไม่มั่นใจเดี๋ยวน้าหนวดจะอธิบายแบบนี้นะว่ามันเสถียรแล้วหรือยังอันนี้ต้อง ไปพิสูจน์กันอีกทีหมายถึงว่าต้องไปดูเรื่องของงานประกอบนะตัวเนี้ยมันดีนะครับต้องไปดูเรื่องของงานประกอบอีกทีหรือว่าโมนที่สร้างมามีโมนกี่ตัวนะครับเพราะว่าน้าหนวดมาลองดูกับตัวสีเทาเนี่ยนะครับเนี่ยมันยังติดมืออยู่เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยนะมันยังติดมืออยู่นะครับตรงนี้อาจจะเป็นจุดติได้นะครับว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อไปเนี่ยนะครับอาจจะต้องปรับปรุงตรงนี้อีกนิดนึงแต่ว่าทำมาได้ดีแล้วมาถูกทางแล้วนะครับมาถูกทางก็คือเห็นไหมครับมีรายละเอียดการกันสวะแล้วนะครับ แต่เรื่องของงานประกอบนะครับอาจจะไปดูอีกทีนั้นนะโป้งนะแต่น้าหนวดเป็นกำลังใจให้ยังไงเนี่ยมันมาถูกทางแล้วมันสวยงามแล้วนะครับ เรื่องของการกันสวะนะครับน้าหนวดก็ให้ไว้ที่4หนวดก่อนละกันเนาะเพราะว่าอาจจะต้องเอาไปปรับปรุงอีกสักหนวดนึงนะครับให้มันเสถียรหมายถึงคำว่าเสถียรเนี่ยหมายถึงว่า ทำมากี่ตัวก็ให้มันเหมือนกันหมายถึงว่ามีคุณสมบัติการกันสวะเนี่ยเหมือนกันนะประมาณนั้นเลยนะครับอ่ะต่อไปไปดูเรื่องอะไรต่อล่ะเดี๋ยวต้องปลิ้นแล้วมั้งนะครับเดี๋ยวต้องปลิ้นออกแล้วนะครับอ่ะไปดูกันเลยเดี๋ยวนะน้าหนวดลืมแล้วป่าวะ ในเรื่องของสเปคนะครับที่นโป้งว่าไว้เนี่ยตัวเนี้ยมันจะเป็นสเปค 3.6 ถึง 3.8 เซนติเมตรนะครับแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับน้ำยางในการชุบนั่นแหละนะครับไอ้ที่น้าหนวดพยายามเข้าใจนโป้งนะส่วนน้ำหนักเนี่ยเซตไว้ที่ 6-7 กรัมนะครับแล้วก็เบ็ดตัวนี้เป็นเบ็ด SNS เบอร์1นะครับแล้วก็ใช้เบ็ดหลิวเบอร์เดียวนะครับแต่นโป้งบอกว่า ดัดใบหลิวแบบนี้เน้นตีน้ำเนี่ยเป็นฟองนะครับ เน้นตีน้ำเป็นฟองนั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวไปลื้อกันเลยนะครับไปดูด้านในของเจ้า Skeleton Fox นี่เป็นยังไงบ้างนี่คือห้องเครื่องนะครับวางไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวมาดู Skeleton Fox นิดนึงตัวนี้ยืดได้นะเพราะว่ามันไม่ได้ เคลือบเงานะครับโหถือว่าค่อนข้าง ชุบ6แต่ออกแนวค่อนข้างนุ่มนะชุบ6ออกแนวนุ่มเลยนะครับคือปลากัดวัดติดง่ายนะครับน้าหนวดมองว่าเนื้อแบบนี้ปลากัดวัดติดง่ายมันจะคล้ายๆพวก JN4 นะครับไอ้กบยางหางแมงป่องนะครับคล้ายๆพวก อะไรนะ V6 นะครับ Hunter V6 เนื้อมันนะเนื้อสัมผัสนะน้าหนวดมองแบบนั้นนะเนื้อสัมผัสประมาณนั้นเอามาดูเรื่องของ สรีระของเจ้า Skeleton Fox นิดนึงนะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับอันนี้น้าหนวดวัดณปัจจุบันนะวัดณปัจจุบันแบบนี้เลยนะครับมันก็อยู่ที่ประมาณ 3.7 เซนติเมตรนั่นเองนะครับนี่ความยาวนะแล้วก็เรื่องของความกว้างนะครับนี่ความกว้างอยู่ที่ประมาณนะครับ 1.9 เซนติเมตรนะครับความสูงนะครับของ body นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ 1.75 นะครับก็โดยประมาณใน 1.7 1.8 นะครับเซนติเมตรนั่นเองนะครับนี่ก็คือ body นั่นเองนะอ่ะต่อมานะครับมันคือห้องเครื่องนะครับนี่ห้องเครื่องแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยเป็นลูกหมุนเบอร์4นะครับใช้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่นะครับกบยางรุ่นหลังๆเนี่ยส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องของลูกหมุนเป็นหลักเลยด้านหน้าเนี่ยที่ต้องไปเกี่ยวกับกิฟเนี่ยนะครับเพราะว่า เห็นมีดราม่าเยอะแยะมากมายพวกลูกหมุนระเบิดหรืออะไรพวกนี้นะครับบางทีมันก็ต้อง safety ไว้ก่อนแบบนี้แหละใส่ใหญ่ๆไว้ก่อนเลยนะครับแล้วก็เบ็ดเนี่ยอย่างที่บอกนะครับเป็นเบ็ดเบอร์1ของ SNS นะครับแล้วก็พันด้วยตะกั่วฟิวนะครับและด้านในก็มี ลวดสแตนเลสนะครับแต่ว่าลวดสแตนเลสเส้นใหญ่เหมือนกันนะโอ้ถือว่าเส้นใหญ่นะชุดท้ายเนี่ยใช้เป็นลูกหมุนเบอร์ 6นะครับเบอร์เล็กหน่อยนะครับด้านหน้าเป็นเบอร์4ด้านหลังเป็นเบอร์6นะครับต่อด้วย split ring แล้วก็ใบหลิวเบอร์3นะครับอันนี้นะหนูก็เพิ่งรู้ว่ามันมีเบอร์ด้วยนะ น้าโป้งบอกว่ามันเป็นใบหลิวเบอร์3ดัดแบบว่าตีน้ำเป็นฟองนั่นเองลักษณะแบบนี้วัยรุ่นลองดูไว้นะวิธีดัดแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าดัดตีน้ำเป็นฟองนะครับนี่นะครับนี่ก็เป็นชุดห้องเครื่องนะครับสำหรับชุดห้องเครื่องเนี่ยน้าหนวดก็มองว่านะมันก็ให้องค์ประกอบมาดีนะโดยก็ถือว่า พอสมควรเลยแหละนะครับถือว่าให้อุปกรณ์มาค่อนข้างดีเลยนะครับ รับไปได้เลยนะ 4.5 หนวดนะแต่ถ้าเพิ่มใบเคาะเพื่อเป็นตัวเลือกนะก็จะดีนะครับใช้ไม่ใช้ก็แล้วแต่นะครับอันนี้ก็เพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคนั่นเองนะครับน้าหนวดข้ามไป1ขั้นตอนนะครับจุดกันปากฉีกนะครับมีจุดกันปากฉีกเฉพาะทางนะครับแบบนี้นี่การปากฉีกเฉพาะทางแบบนี้อันนี้ชัดเจนมากนะครับเนื้อหนานะครับแต่ น้ำยางหรือเนื้อยางของน้าโป้งเขานุ่มนะนุ่มออกแนวอย่างที่น้าหนวดบอกเลยพวก Hunter V6 แล้วก็พวกไอ้นี่แหละกบยางหางแมงป่องอ่ะ JN4 อ่ะประมาณนั้นเลยนะครับนุ่มนะนุ่มสัมผัสนุ่มเลยนะครับนุ่มเลยนะครับ เรื่องของปุ่มกันปากฉีกนะครับตัวนี้น้าหนวดให้5หนวดได้นะครับเพราะว่าทำมาชัดเจนอยู่แล้วนะครับเรื่องเพื่อในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการประกอบที่แม่นยำด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของการกันปากฉีกด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปชั่งน้ำหนักกันนิดนึงนะครับว่าน้ำหนักโดยรวมเนี่ยที่ว่าไว้ใน 6-7 กรัมเนี่ยนะครับเป็นไปตามสเปคหรือเปล่านะครับแต่นี้ก็เป็นสเปคที่น้าโป้งบอกมานะครับ body นี่ไม่ต่ำไม่ถึง2นะครับ1.4 นะครับแล้วก็ ชุดห้องเครื่องเนี่ย4กว่าฉะนั้นมันก็ต้องเป็น6นะ6-7 กรัมอ่ะจริงๆนะครับ6-7 กรัมนะครับน้ำหนักตัวนี้นะครับเดี๋ยวน้าหนวดขอรื้อด้านในของห้องเครื่องให้ดูก่อนนะครับน้าหนวดไม่ได้ข้ามขั้นตอนนะแต่เพียงว่าอยากชั่งน้ำหนักของอุปกรณ์เดิมที่เขามีอยู่เนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาดูนะครับว่าด้านในเนี่ยเขามีวิธีการประกอบแบบไหนนะครับใช้วิธีการประกอบยังไงนั่นเองนะครับอันนี้ใช้เพิ่งเคยเห็นนะเป็นไอ้อะไรนะท่อหดเบอร์ <laughs> ไอ้ท่อหดสีเนี่ยสีอะไร สีน้ำตาลนะครับ <laughs> ส่วนใหญ่เห็นสีเหลืองสีฟ้าเนะอะไรแบบนี้นะ แล้วก็สีดำเป็นหลักๆนะที่เคยเห็นประจำนะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แวบนี่นะ ออกก่อน นะนี่นะมาดูกันนะครับในรายละเอียดนะครับก็ ใช้น้ำหนักของลวดสแตนเลสมาเป็นตัวช่วยด้วยเพราะลวดสแตนเลสค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ใช้ ตะกั่วฟิวนะครับแต่ว่าไม่ได้มีการบีบนะก็พันกลมๆมาเท่านั้นเองไม่ได้มีการบีบอัดเพื่อให้เพิ่มระยะการ set hook นะครับก็เป็นพันแบบกลมๆมานะครับก็ ตัวนี้ก็เป็น วิธีการประกอบที่ผ่านมือของน้าโป้งมานั่นเองนะครับ ด้านในของชุดห้องเครื่อง นะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ทั้งหมด ที่ให้เห็นกันนะเต็มๆเลยไหม อ่ะโอเคนั่นก็เป็นรายละเอียดของเจ้า Skeleton Frog นะครับจากค่าย FP Lure นะครับหรือว่าโป้ง Street Fishing นั่นเองนะครับก็นะฝากไว้ด้วยนะครับอีกหนึ่งผลงานนะครับจากโครงการมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะครับรีวิวฟรีเพื่อ เพื่อนๆพี่น้องชาวสายฟิชชิ่งนั่นเองนะครับใครที่อยากติดต่อขอซื้อก็ลองติดต่อไปตามรายละเอียดนะครับต้นคลิปที่น้าหนวดให้ไว้นะครับติดต่อไปที่โป้งฟิชชิ่งไอ้โป้ง Street Fishing นะครับแล้วก็เบอร์โทรตามที่บอกไว้นะครับใครที่เคยใช้แล้วนะบอกน้าหนวดนิดนึงนะว่ามีความคิดเห็นเป็นยังไงบ้างนะครับชอบหรือไม่ชอบยังไงมีจุดติยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับใต้คลิปเพราะว่าเสียงเล็กๆหรือว่าข้อมูลต่างๆนานาสำหรับผู้ใช้งานจริงเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้บริโภคแล้วก็เป็นประโยชน์สำหรับผู้ผลิตด้วยในการที่จะพัฒนาสินค้าต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับเอาวันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะน้องหนวด ฝากไม่ใช่ <laughs> วันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างขออภัยไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยข้อมูลด้านไหนที่ขาดตกบกพร่องไปเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับเสริมกันได้นะไม่ใช่ว่าน้าหนวดจะเก่งอะไรมาจากไหนนะเสริมกันได้ว่าน้าหนวดควรทำอย่างนั้นน้าหนวดควร บอกแบบนี้นะบอกได้เลยนะครับโอเคติดตามกันได้นะช่องทาง YouTube Facebook TikTok นะครับกิจกรรมดีๆมีเยอะแยะมากมายสำหรับช่องสายฟิชชิ่งนะครับรวมถึงกิจกรรมนี้ด้วยนะครับมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะฝากไว้ด้วยกับเจ้า Skeleton Frog จากค่าย Pong Street Fishing นั่นเองวันนี้น้าหนวดต้องลาไปก่อนนะบ๊ายบายปุ๊ด